ก็สวัสดีครับอ่ะวันนี้ งานของช่างไม้ก็คือการต่อไม้เนาะ การต่อไม้แบบง่ายๆแบบไม่ต้องฝังเดือยไม่ต้องอะไรแล้วครับ อ่ะ สิ่งสำคัญก็คือ เรื่องของงานต่อไม้มันก็จะเป็น ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกาวครับ กาวนี่แหละกาวยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แต่ตอนนี้บางคนก็จะสงสัยครับว่ามันมีมันมีเบอร์นู้นเบอร์นี้เบอร์นั้นมีสีแดงมีสีน้ำเงิน ครับมันจะใช้อันไหนเหมาะกับการต่อไม้อันไหนยังไง จริงๆถ้ามันหาไม่ได้นะครับ กาวลาเท็กซ์สีแดงหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับ มันใช้ได้เหมือนกันหมดแหละไม่ต้องไปคิดเยอะ แต่ตอนนี้ ถ้ามันเลือกได้ ก็ดูครับถ้าว่าไม่ต้องดูเบอร์นะครับผมไม่ได้เน้นเบอร์นะครับเน้นที่สีของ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 ฉลากกาว มันก็จะมีอยู่แค่สองสีก็คือ สีน้ำเงินกับสีแดง ครับ ทีนี้มันก็จะมีข้อเปรียบเทียบแล้วว่าจะสั่งสีอะไรดีเวลาซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมสั่งมาก็สิบโล แต่ไม่ใช่ ที โอ เอ หรอกครับ <laughs> สั่งแบบสิบโลมาเลยนะฮะเห็นเห็นกล่องแดงๆนะครับสิบโลยี่ห้ออะไรก็ได้ครับไม่จำเป็น ตอนนี้ผมสั่งสีแดงมาเพราะว่าผมนำมาใช้ในเรื่องการ การเข้าไม้ต่อไม้อย่างเงี้ยครับซึ่งมันต้องใช้กาวไง นะครับ อ่ะไม่ออกออกยังอ่ะก็คือมันเป็นหัวใจสำคัญของการต่อไม้ไง กาวเนี่ยไม่มีไม่ได้เลยครับไม่มีต่อหลุด นะครับ มาทำคร่าวๆก่อนเนาะ ก็คือผมไม่สามารถที่จะใช้แคมป์ระดับสองสามร้อยตัวเนี่ยได้ไง พอผมต่อแล้วผมก็เอาไปไปทิ้งไปทิ้งไปวางไว้กลางแดดนะครับเต็มไปหมด ก็คือถือว่ากาวมันถูกกว่าไม้ <laughs> ก็ต่อไม้เอาไว้ใช้ครับต่อไม้เอาไว้ใช้เนี่ยครับ รูดให้มันเสมอทั้งนั้นละทั้ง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 หมดนะครับ ให้กาวมันกระจายไปทั่วๆ เรากดตรงนี้นิดนึงอ่ะเราใช้แคมไม่พอแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นก็จะเป็นร้อยแผ่นแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่มีแคมเป็นร้อยร้อยสองร้อยตัวครับ นี่ครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็ยิงติดเอาแล้วก็ไปตากแดดทิ้งไว้ โอ้ยหมดแล้วมั้ง ใส่จะหมดเดี๋ยว ใช้แคมมันไม่พอครับ แต่อย่าลืมนะครับต่อไม้ยังไงก็ต้องใช้กาว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาวลาเท็กซ์นี่แหละครับผม ตอนนี้ข้อแตกต่างระหว่างสองกาวก็คือสีแดงกับสีน้ำเงิน คือถ้าเลือกได้นะผมกำลังบอกว่าอ้าวมาทำไมไม่ออก เนี่ยครับ ก็คือ ถ้ามันเลือกไม่ได้ได้ผมขอแนะนำว่าได้ทุกสี งานผมงานหยาบนะครับ คือมันไม่ใช่งานเฟอร์นิเจอร์ เป็นงานกล่องเลี้ยงผึ้งงาน เรียกว่างานอะไร งานหยาบๆต่อแค่นี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตากแดดได้ ตากแดดทิ้งไว้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินครับ ขอทำสักนิดนึงอ่า แบบเนี้ยครับ งานผมมันเป็นงานหยาบๆไง เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องต่ออะไรดีนักหนา คือผมแค่ปรับหน้าไม้พอประมาณ สันข้างนี่ไม่ได้ปรับนะครับ ก็แค่เดินบังใบเท่านั้นเองเนี่ยบัง เดินบังใบแบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ยแบบเนี้ย ครับแบบเนี้ยแล้วก็เอามาต่อชนกัน ครับ เสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดเอาไว้ใช้ ซึ่งมันใช้ได้ไง เพราะว่าเราทำสินค้าชิ้นเล็กๆด้วย เนี่ยมันก็จะได้แบบเนี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปตากแดดก่อนเดี๋ยวมาคุยเรื่องกาว ครับกาวผมอย่างที่ผมบอกมันมีอยู่สองสีครับ สีแดง ก็คือกาวลาเท็กซ์ <laughs> สีน้ำเงินมันก็คือกาวลาเท็กซ์เหมือนกันครับ ต่างกันอย่างเดียวความหนืด ความใสความข้น มันต่างกันอยู่แค่นั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นสังเกตสมมุติว่าเราจะต่อไม้ไอ้ที่มัน ต่อไม้หรือปูปาเก้ไอ้ที่มันขรุขระขรุขระแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ใส่ไม่ขึ้นเราสมมติว่าเราอยากจะต่อไม้แบบเนี้ย เนี่ยครับ ซึ่งบางทีเราไม่ได้ปรับใส่ไม้ให้มันจะมีรูมีพรุนอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าผมแนะนำให้ใช้กาวสีแดง กาวสีแดงเนี่ยมันจะมีความหนืดที่มากกว่า เนื้อสีมันจะ เยอะกว่าให้เนื้อกาว หมายถึงว่าความเข้มความข้นของมันมีเยอะกว่าไงเวลาเราต่อเนี่ยมันก็จะไปอุดเนี่ยไปอุดตามร่องตามรูตามรอยที่มันไม่เสมออย่างเงี้ยครับ นะครับ มันจะแทรกซึมเข้าไปได้หมด เพราะฉะนั้นมันจะแน่นแน่นมากๆเมื่อเราต่อเสร็จแล้ว ครับเรียกว่ากาวสีแดงเนี่ย เนื้อกาวข้นกว่าแต่ข้อเสียของมันก็คือแห้งช้ากว่ากาวสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นกาวสีน้ำเงินก็จะตรงข้ามกันก็คือเนื้อมันจะใสครับเนื้อมันจะบางทาปลื้ด แห้งไวกว่าครับแห้งไวกว่า นะครับ มันต่างกันอยู่เท่านั้นแหละครับ ระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินเบอร์ไม่ต้องไปดูครับ เพราะฉะนั้นเป็นหลักการง่ายๆเลย ถ้าพื้นผิวคุณเรียบ คุณต้องการความแห้งไว พวกกระดาษ พวกผ้าอะไรพวกนี้ กาวสีน้ำเงินไปเลยครับ ได้ แต่ถ้าพวกรูพรุนๆเนื้อไม่เสมอ ต้องการการแทรกซึมของกาวอย่างเงี้ยครับผม นะใช้กาวสีแดงครับ กาวสีแดง แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ หกถึงแปด ชั่วโมง อ่า แต่ส่วนใหญ่ผมตั้งทิ้งข้ามคืนครับ เพราะผมทำอยู่แล้ว จริงๆอะถ้าเราจะอย่างผมจะต้องตั้งทิ้งข้ามคืน เพราะว่า ผมเอามาถอนแม็กออก แล้วก็เอาเข้าเครื่องใสเครื่องปรับอีกที เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาประมาณมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยิ่งดี คือตั้งทิ้งไว้ตั้งทำตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะมีความยืดหยุ่นความนุ่ม เวลาเราเข้าเครื่องใสมันจะไม่หักไม่แตกไม่หลุดออกมานะครับ เนื้อกาวมันจะมีเนื้อ เพราะฉะนั้นมันจะแทรกซึมไปทำให้แน่นมากๆ ผมสรุปสั้นๆนะครับ อธิบายอาจจะไม่ค่อยเก่ง กาวเนี่ย มีความหนืดมากกว่า มีความเข้มข้น มีความข้นของเนื้อกาวมากกว่า เพราะฉะนั้นเอามาต่อไม้ที่มันหน้าผิวไม่เรียบแบบนี้มันจะแทรกซึมไปทำให้ง่ายต่อการต่อไม้ ครับผม แต่ถ้ากาวสีน้ำเงินมันจะแห้งเร็ว เพราะเนื้อกาวมันจะเบาบางกว่า แล้วก็ใสกว่าทำให้ใช้งานง่าย ใช้งานง่ายครับทาบลืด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 นะนั่นสะดวกกับข้าวผ้าพวกกระดาษ แต่ถ้าไม่มีทุกอย่างใช้แทนกันได้หมดนะครับ ใช้แทนกันได้หมด ผมก็ซื้อมาทีละสิบโลแล้วอาศัยขวดนี้แล้วครับถ่ายใส่ ส่วนเวลาซื้อไม่ใช่ ที โอ เอ แล้วครับ ยี่ห้อไหนก็เอาใกล้เอาง่ายเอาส่งไวส่งสะดวกเอายี่ห้อนั้นนะครับ ผมไม่ค่อยได้คิดเยอะเรื่องนี้ ครับ เอามาต่อไม้แบบนี้ไง มาต่อไม้ต่อไม้ เพราะฉะนั้นถ้าต่อไม้แบบผมถ้าเลือกได้ก็กาวสีแดงครับ เพราะมันจะ มันจะซึมเข้าไปในเนื้อ ในในรูพรุนๆพวกนี้ได้เยอะกว่าทำให้ติดแน่นกว่าครับผม แต่ถ้าพื้นเรียบเรียบเรียบเลยครับพวกผ้าพวกกระดาษกาวสีน้ำเงินครับ แต่ถ้าถามว่าทุกอย่างต่อไม้ได้ไหมต่อได้หมดครับ ถ้าไม่มีก็จับยัดจับใส่ได้หมดไม่เป็นปัญหาอะไร ไม่จำเป็นต้อง ที โอ เอ ครับ กาวลาเท็กซ์ใช้ได้ทุกอันนะครับผม แต่เฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ควรจะโดนน้ำนะครับ คือถ้ามันแห้งแล้วมันติดแน่นจริงๆฮะมันติดแน่นจริงๆ แต่ถ้าเราจะแยกจากกันเนี่ย เอาไปแช่น้ำ <laughs> มันไม่ทนน้ำมันไม่กันน้ำครับผม แต่ใช้ได้ทั่วๆไปครับ เนาะง่ายๆสำหรับกาวแค่นี้แหละครับ ผมก็ต่อไม้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยผมก็ต่อของผมเก็บไว้ใช้ไง อ่าฮะวางไว้เต็มไปหมดนะครับ นี่แหละครับ เอามาตากแดดตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ย คือเตรียมชิ้นงานให้พร้อมครับผม เวลาเราใช้มันก็จะสะดวก แน่นครับ แน่นไม่ต้องห่วงครับเรื่องถ้ากาวลาเท็กซ์ถ้าพ้น สิบสอง ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย แน่นปากเลยครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวหลุด ตีตะปูหลุดครับ ทากาวไม่หลุด นั่นก็ข้อดีของกาวก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากเนี่ย อันนี้สั่งมาเป็นสิบโลยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ครับไม่ได้ดูยี่ห้ออย่างที่ผมบอกแล้วผมเวลาสั่งนะก็คือไม่ได้ดูยี่ห้อ ดูสีอย่างเดียวผมก็สั่งสีแดงแล้วครับเพราะผมไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไร แต่ถ้าหมดหรือมาไม่ทัน ผมก็วิ่งไปร้านค้าข้างบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นสีน้ำเงินมันก็ใช้ได้นะครับทำไมว่าใช้ไม่ได้ ใช้ได้ทุกอย่างแหละครับ การต่อไม้ไม่มีอะไรผิดแปลก เพียงแต่ว่าเราใจร้อนใจเร็วใจช้าเท่านั้นเอง แต่มันเขาบอกว่ามันต้องแห้งภายในหกถึงสิบสองชั่วโมง ซึ่งผมก็ทิ้งเอาไว้เกินอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นมันไม่มีปัญหาสำหรับผมนะฮะ แต่ถ้าเลือกได้งานไม้ก็สีแดงก็ดี เพราะว่า ส่วนใหญ่ผมเห็นก็ตีแปะตีแปะตีแปะไม่ได้ขัดไม่ได้ใสกันมันจะเป็นงานหยาบๆก็ให้เลือกสีแดงก็แล้วกัน ผมก็บอกเท่านี้แหละครับ กระปุกมันจะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน ไม่ต้องดูเบอร์ครับดูสี โอเคเนาะคลิปสั้นๆจากการใช้กาว สวัสดีครับ